สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ ก็มัลลิกาค่ะ พิธีกรคนเดิมนั่นเองนะคะ แต่เราก็เปลี่ยนหมอยิปซีนะคะ เพราะว่าเราจะหาหมอยิปซีที่มีประสบการณ์นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ติชมที่รายการเรานั่นเองนะคะ ก็คิดถึงแฟนรายการเช่นเคยค่ะ เปิดมาจากเมษายนเนี่ยสงกรานต์นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เรามามอบให้กับแฟนรายการเช่นเคยนะคะค่ะยังไงก็ฝากปฏิทินของอาจารย์บุญสุภาด้วยนะคะ ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า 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 ค่ะ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด ค่ะ ค่ะ ก็ราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคมของเรานะคะ ก็พี่หมอตะเนี่ยก็จะเปิดไพ่ให้กับชาวราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นให้กับชาวราศีกรกฎเป็นเรื่องๆเลยนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ เกินไหมเนี่ย <laughs> หยิบไปหยิบมาเพลิน
โอ้ ชาวราศีกรกฎก็มีลุ้นนะคะ
คุณว่า
ลุ้นว่าคุณจะต้องถูกหวยรวยเบอร์ นั่นเองนะโอ้ ค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
สถานการณ์ช่วงนี้ของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอาจอยู่ในเกณฑ์ของการมีเกณฑ์ของการติดต่อสื่อสาร
อื
อ่าฮะ
ม
มีคิดอยากจะทำอะไร อยากจะลงทุน อยากจะทำธุรกิจอะไรเพิ่ม
ค่ะ
อ่าฮะ มีในเรื่องของการงานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีขาขึ้น
ขึ้นแล้ว
อ่าฮะ เพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรตอนนี้ก็ทำได้เลยลุยได้เลยนะคะ
ค่ะ ลุยเลย คุณสามารถติดต่อได้เลยนะคะนึก
ใช่ค่ะ
ว่าจะติดต่อตรงไหนก่อนอย่างไร ลุยได้เลยนั่นเองนะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจหรือว่าการเงินได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ด้วยนั่นเองนะคะ
นะคะ
ค่ะ
ชาวราศีกรกฎช่วงนี้มีความคิดอยากจะศึกษา
อืม
อะไรเพิ่มเติม อยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมหลายๆอย่าง
อืม ใหม่
อ่ะฮะ เพื่อให้มา ข้องเกี่ยวเขาเรียกให้มาสัมพันธ์กับในเรื่องของธุรกิจ
ค่ะ
ในเรื่องของการ
อ๋อเพราะฉะนั้นนะคะ
ทำงานต่างๆนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ย ตอนนี้คือคุณกำลังที่อยากจะได้ความรู้ในเกี่ยวกับด้านของธุรกิจ หรือว่าการขยับขยายของคุณนั่นเองนะคะ
ใช่
คุณสามารถไปเรียนรู้ได้เลยนะคะ
ใช
หรือ่ว่าติดต่อเจรจา อ่า เรื่องของธุรกิจเนี่ยได้หมดเลยมาแล้วนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ นะคะแต่เรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของการ อย่าคาดหวัง
อื
อย่าคาดหวังอะไรมากเกินไป
ม เพราะว่า The Hangman ขึ้น
ไพ่แฮงแมนขึ้นมากับหัวแบบนี้
ค่ะ หรือว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเหมือนที่คุณคาดหวังนั่นเอง
ใช่ค่ะ อย่างเอ่ออย่างคิดว่าจะเรื่องในเรื่องของการเงินนะคะถ้าคิดจะไปทวงหนี้ใครช่วงนี้นะคะก็ระวังอาจจะได้ไม่ครบ
ค่ะ อืม อ๋อ ได้ไม่ครบ
ได้ไม่ครบตามที่ต้องการนะคะ
ค่ะ
ก็ให้ระวัง ในเรื่องของ การเงิน ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ
อืม ค่ะ
การติดต่อสื่อสารเจรจานะคะการเข้าสังคมช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างจะดีอาจจะ
เออ
ไปเข้าสังคมกับผู้หลักผู้ใหญ่ได้นะคะคุยกับตามภาษาคนที่ค่อนข้างจะมีความสุข
ค่ะ อื
อ่าไพ่ The Empress ขึ้นมาอย่างเงี้ยนอกจากในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
ม ค่ะ
มันเป็นไพ่ของความสุขความสมบูรณ์
ค่ะ ก็คือ
ช่วงนี้ก็คือแฮปปี้
สมบูรณ์ ก็คือคนไหนที่กำลังท่านไหนนะคะ ที่กำลังจะอยากจะปรึกษาเจรจา อยากจะเข้าหาผู้ใหญ่ปกติเนี่ยไม่ค่อยจะเข้าจะเข้าได้ไหมผู้ใหญ่คนนี้ดุหรืออาจจะไม่ถูกคอแต่ตอนนี้มันถึงเวลาของคุณละโอกาสของคุณละ
ใช่
เพราะว่าคุณจะเต็มไปด้วยความสุขนะของการเข้าหาท่านผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ
ค่ะ ใช่
ยังไงก็ลุยได้เลยนะคะค่ะ
ใช่ค่ะ ในเรื่องของตอนนี้ บ้าน
อ่า
อ่าบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแบบนี้นะคะบ้านที่อยู่อาศัยตอนนี้ถือว่าค่อนข้างดี
ค่ะ อ่า
ใครที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ
บ้านหลังนี้ค่อนข้างจะเป็นบ้านที่อบอุ่น
ค่ะ
นะคะใครที่ยังไม่มีคุณมีโอกาสที่จะ มี
มี
หรือไม่คุณก็เดินทางช่วงนี้อาจจะเดินทางไปตะเวนดูบ้าน
อา โอ้ค่ะ
อยากจะได้หลังนั้นอยากจะได้อย่างนี้
ก็คือตอนนี้ท่านใดที่กำลังมีบ้านอยู่เนี่ย คุณกำลังมีความสุขกับการมีบ้าน คุณจะอยากตกแต่งบ้าน
ใช่
อยากอยู่แต่บ้าน
ใช่ ใช่
นะคะ คุณจะเห็นความสำคัญของการอยู่บ้านนะคะ แต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่มีเนี่ย ก็จะอยากจะขับรถดูบ้าน อยากจะหาบ้านอยากจะคือตอนนี้คุณกำลังคิดถึงเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยของคุณแล้ว
อยากจะมี ใช่
นะคะ ของชาวราศี กรกฎ
กรกฎนะคะแต่ใครที่มีครอบครัวแล้วมาดูกันลูกเต้าเราเป็นไงนะบริวารเป็นยังไงบริวารบอกได้เลยดื้อหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ดื้อช่วงนี้เขามีความคิดเป็นของตัวเองมีความคิดเป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นไม่ฟัง
ค่ะ
ไม่ฟังค่อนข้างที่จะมีอารมณ์
อืม ที่เป็นเป็นของตัวเองอะเป็นโลกส่วนตัวของตัวเองสูงหน่อย
ใช่นะคะ ใช่ใช
เพราะตอนนี้ก็ต้องพยายามปรับความเข้าใจกับบุตรหลานนะคะ
่
เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเป็นตัวของเขาอะมากหน่อย
ใช่
ก็อาจจะมีความดื้อความเห็นต่าง
ใช่เยอะเลยช่วงนี้นะคะอุปสรรคปัญหาที่จะเข้ามาดูกันอยู่ใน
นะคะค่ะ
King of Pentacles นะคะอุปสรรคการเงิน
อืม
อ่ะบ่งบอกเลยเงินสองตัวนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นคุณหนีไม่พ้นเลยชาวราศีกรกฎคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน
อืม ค่ะ อ่า เป็นอุปสรรคของในเรื่องของการทำของเรื่องของการเงินนั่นเอง
ค่ะ
เพราะว่าที่อ่าเราดูจากไพ่การเชื่อมต่อเนี่ย
ค่ะ
The Hangman เนี่ยมาคู่ขนาดนี้กับเรื่องของการเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีปัญหาเรื่องการเงินละ เช่น คุณกู้มาได้ไม่เต็มเท่าที่คุณอยากจะกู้
อ่า ใช่
หรือคุณคาดหวังว่าคุณทำธุรกิจคุณจะได้ร้อยแต่คุณได้ไม่เต็มร้อย่
ใช
นั่นเองนะ อันนี้ก็คือให้คุณเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าซอฟตัวเองไว้นั่นเองนะคะ
ใช่ ค่ะ
ยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินค่ะ
ค่ะคู่หุ้นคู่หุ้นคู่ครองชีวิตนะคะตอนนี้กำลังรออยู่ถ้าใครยังไม่มีรออยากจะมีแล้วแต่ยังไม่มานะ
เจ็ดเหรียญ ค่ะ
อ่าแต่คนที่มีอยู่แล้วล่ะก็ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงของการตั้งหน้าตั้งตาทำงานนะคะก็เก็บเกี่ยวอยากจะ
อ๋อ ค่ะ
ให้ได้เงินเข้ามาในครอบครัวแต่เป็นช่วงของการรอคอย
อื
นะคะเป็นช่วงของการ
มแอบถามเลยนะคะว่าแล้วท่านใดที่ยังไม่มีหุ้นแล้วต้องการมีหุ้นส่วนหรืออยากจะทำอะไรแล้วอยากจะมีหุ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ต้องใช้ความคิดต้องเนี่ยไพ่กำลังคือกำลังรอดูดิว่าจะมีใครมาหุ้นกับเราไหมเพราะ
คือ อื ม ค่ะแล้วน่าจะประสบความสำเร็จได้ไหมอะคะ
น่าจะประสบความดูไพ่ต่อไปดีกว่า
อาโอเคค่ะ
มันต้องดูไพ่บริเวณแบบรอบๆทั้งหมดว่าเอ่อถ้าเรามีคู่แล้วมันจะดีไหม
รอฟังค่ะ ค่ะ
อ่ะฮะเรามีหุ้นส่วนการลงทุนเราจะดีไหมอ่ะฮะ
อืม
ถ้าถามว่าไพ่ใบต่อไปเนี่ยไฟพี่ตาบอกได้เลยไม่ค่อยดี
ไม่ดีเพราะดูแล้วเหมือนคุณจะต้องลุยคนเดียวอะ
อ่ะฮะ ใช่เพราะว่าถ้าทำถ้ามีหุ้นส่วนเข้ามาเจอปัญหาเอาเปรียบ
ค่ะ อา
อ่าหุ้นหุ้นส่วนจะเอาเปรียบเรา
แอบแทงกันข้างหลังนะคะไม้อ่าไพ่ของไม้ดาบก็ขึ้นมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคิดมาปะปะติดต่อของไพ่มาเนี่ยคือคุณคิดแล้วว่าคุณรอหุ้นส่วนหรือคุณจะเอาหุ้นส่วนดีไม่ดีหรือคุณจะเชื่อมต่อคนเก่าดีไม่ดีเพราะฉะนั้นเราตัดเราบอกคุณได้เลยนะคะแต่ไม่ใช่ว่าอะไพ่เนี่ยคือการให้ดำรงชีวิตให้ดูเป็นแนวทางไม่ใช่ว่า
อ่า ค่ะ ใช่ อืม ใช่ ใช่
เฮ้ยพี่หมอตาคือหนูเชื่อมากเลยหนูเอาเขาออกเลยรายการนี้เขาบอกว่า
โอ้ไม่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 
ไม่ใช่ค่ะให้คุณระมัดระวังหรือจากคุณไม่เคยมีปากมีเสียงหรือทะเลาะกันเนี่ยคุณเนี่ยจะตกลงกันไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย่
ใช
แต่ถ้าคุณเนี่ยทำอะไรเนี่ยคนเรามีความเชื่ออย่างนี้นะคะคุณทำอะไรโปร่งใส
อืม
คุณทำอะไรตรงไปตรงมาความดีจะคุ้มครองคุณค่ะ
ใช่
ยังไงคุณก็เป็นหุ้นส่วนกันได้อยู่แล้ว
ได้เป็นกันได้แต่ก็ safety ตัวเอง
safety เพราะ
อ่ะฮะอะไรที่เคยหละหลวมก็
ค่ะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะคุยกันได้ไงแต่เมื่อมันเกิดของเดือนพฤษภาคมเนี่ยเราก็เชื่อไว้ก็จะดีกว่า
อืม น่าค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะมาช่วยไหมจะมีคนเข้ามาช่วยเราไหมเขาก็ต้องช่วยตัวเองก่อนตอนนี้นะคะ
อาค่ะ
หมายถึงว่าผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่อาจจะยังไม่ได้หันมาช่วยเราเพราะว่าด้วยงานการที่เขามีเขาก็ทำของเขาไปเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งหวังไปพึ่งใครมาช่วยเราตอนนี้เราก็คือต้องช่วยด้วยตัวเองก่อน
อืม ค่ะ อืม เพราะว่าเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย
อ่ะฮะ
ตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองแหละ ตัวเองก็ต้องเหนื่อยหน่อย่ค่ะ
ค่ะ ใช ค่ะ แต่ว่าการทำงานอ่ะมันก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะคะ เพราะว่า
อืม
Ten of Cups อ่ะไม่ว่างานที่คุณทำอะไรอ่ะ อย่างที่บอกเลยอ่ะ งานอ่ะมันค่อยงานอ่ะมันดี
ค่ะ
แต่คนอาจจะไม่ดี
อ๋อค่ะ
อ่างานตัวมันอ่ะดีอยู่แล้วนะคะ การที่คุณจะคิดจะไปศึกษาเพิ่มเพื่อต่อยอดธุรกิจอ่ะถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ เอ๊ย ก็แบบโอเคเลยนะคะ พูดถึงเป็นแบบ คุณมีความสุขอะ
อ่า
ถือว่าคุณก็ยังมีความสุขอยู่เลยนะคะ ไพ่ถ้วยขึ้นขนาดนี้แล้วคุณก็
ค่ะ
happy กับครอบครัว เพราะฉะนั้นอย่างที่ อ่า พี่หมอตาได้บอกนะคะว่ามันดี แต่แค่ว่าคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของหุ้นส่วน
คน
แล้วก็คนเฉยๆ
ใช่
อาจจะเล็กๆน้อยๆ แต่งานของคุณน่ะเดินหน้าไปได้ด้วยดีนั่นเองค่ะ
ค่ะ โชคลาภมีเข้ามานะเสี่ยงโชคได้นะคะ
อา
เสี่ยงโชคได้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ ขึ้นมาแบบนี้
ไพ่สวยขนาดนี้นะคะเป็นเราเราก็ต้องซื้อลอตเตอรี่ติดไว้แล้วแหละ
<coughs> ไพ่สวยนะคะ
เราก็ต้องติดตาม อ่า หนังสือหรือห้องของอาจารย์บุญแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเราดูช่องนี้อะเราจะไป support ช่องไหนอะคะ
ใช่ใช่อืม ค่ะ
<chuckles> ค่ะ แล้วไปต่อกันเลยค่ะ
ค่ะ ก็สุดท้ายอยากจะเตือนระมัดระวังนะคะ อย่างที่บอกแหละผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยเรานะเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่อาจจะต้องต้องระมัดระวังผู้ใหญ่
ค่ะ อืม ช่วยตัวเอง
เขาอาจจะมีปัญหาหนึ่งในเรื่องของสุขภาพนะคะ
อื ม
ผู้ใหญ่คนที่ใกล้ชิด ผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ
ค่ะ
หรือไม่ก็ผู้ใหญ่ที่เราคาดหวังในเรื่องการทำงาน เขาอาจจะมีอะไรไม่ได้บอกเราหมด
อา
หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้น
พอจะเข้าใจแล้ว
คนที่อยู่ราศีกรกฎเนี่ย
ค่ะ
เรื่องงานจริง ๆ ไม่มีปัญหา แต่ให้ระวังเรื่องคน
อา คุณก็จะมี อ่า เรื่องของคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราบอกได้เลยว่าเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยที่เขาบอกคุณไม่หมดเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ คนเราเนี่ยช่วงในดวงของไม่ดี เราไม่ได้ว่าดวงไม่ดีนะคะ แต่เกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย บางทีเนี่ยผู้ใหญ่คนเนี้ยเราเคยคุยง่ายขึ้น เคยคุยกันง่าย ทำอะไรก็ง่าย
ใช่
บางทีเนี่ยเดือนนี้มาเขามีอะไรติดอยู่ในใจ เขาไปฟังคนอื่นหรือนิดเล็กน้อยๆเนี่ยเขาไม่ชอบขี้หน้าเราก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแนวทางว่าเขาอาจจะคุยกับเราไม่หมด เขาไม่อยากจะช่วยเรา แต่มันก็ไม่ใช่ว่าตลอดไปนะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องมีเทคนิคละในการเข้าหาหรือว่าให้ระมัดระวังที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของคนแล้วนั่นเองนะคะ
อา ใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ ค่ะ
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเชื่อนะคะ การนิ่งคือปัญหาที่ดีที่สุด คุณนิ่งคุณเงียบ เดี๋ยวมันก็จะผ่านพ้นไปนั่นเองนะคะ และเอาใจช่วยกับชาวราศีกรกฎค่ะ